สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ ทุกคนเคยขี้เกียจไหม ขี้เกียจที่จะฟาร์มนะครับ ฟาร์มของมาสร้างบ้าน ขี้เกียจที่จะออกแบบบ้าน จะสร้างยังไงดีว่า หรือว่าแม้กระทั่งกับดักที่จะจับสัตว์ก็ตามทีนะฮะ เคยขี้เกียจทำไหม หรือว่าทำเสร็จแล้วไปวางไว้ จับเสร็จแล้วเคยขี้เกียจไปทำลายหรือว่าขนกลับไหม โอเคครับ ถ้าทุกคนเคยเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้ดูถูกคลิปแล้วครับผม ว้า อะไรของมันวะ <laughs> ก็เพราะว่าวันนี้นะครับ พี่พีมี mod mod หนึ่งมานำเสนอ mod ที่มีชื่อว่า Premade Structure โอ้โห หลายๆคนคงรู้จัก mod นี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า mod นี้ก็ดังพอสมควร แล้วที่มันมันไม่น่าเชื่อก็คือ ไฟมันเล็กมากน้อง แค่แปดเมกะไบต์อะ แต่ว่าความคุ้มค่าที่ได้รับนะครับ ถือว่าเฮ้ย แม่งเจ๋งอะ mod นี้คือเจ๋งนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาหรือว่าไม่ได้จริงจังอะไรกับการสร้างบ้านนะครับ แล้วก็ mod นี้เอาเข้ามาเมื่อปี สองพันยี่สิบ แล้วก็อัปเกรดไม่อัปเกรด อัปเดต อัปเดตล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ปีที่แล้วนี่เอง เออ เพิ่งอัพไปไม่นานนะเนี่ย การันตีด้วยการได้รับของรางวัลจากชาวอาร์คนะครับผมมากมายเลยทีเดียวเชียว แล้วก็กดไลค์ให้เขาด้วยนะครับ กดไลค์ยัง เออ กดไลค์ให้เขาด้วยนะครับ เขาบอกไว้อย่างนั้นว่า support me โปรดกดไลค์นะฮะ เขาก็บอกประมาณเหมือนที่พี่พีบอกเมื่อกี้แหละว่าคุณเหนื่อยไหมกับการที่จะต้องแบบว่ามีอุปกรณ์กับดักสัตว์เต็มไปทั่ว map เลย คนนู้นคนนี้ก็ทำไว้นะครับ หรือว่าคิดไม่ออกกับการสร้างบ้านที่เกียจฟาร์มบ้านแบบนี้ มันจะดีกว่าไหมถ้าคุณมีบ้านสำเร็จรูป ที่จะสามารถหยิบยกมันขึ้นมาได้เลย เออ แบบว่าไม่ต้องมาทำลายทีละแผ่นทีละชิ้นแบบนี้ใช่ไหม เอาละครับ เขาก็บอกประมาณนี้แหละ รวมๆแล้วก็ไม่มีอะไรนะ แล้วก็ภาพตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันคือ mod ที่มันจะเป็นบ้านสำเร็จรูปอะแหละ เหมือนบ้านน็อกดาวน์อะไปดูรายละเอียดกัน แล้วพี่ก็ได้ craft ไว้ให้ดูทุกหลังทุกแบบแล้วนะครับ หนูมีอาพาทัวร์ครับผมวันนี้ ไปลูกไป ขายของหน่อย เอาละครับผม นี่เป็นไง คือมันเยอะมากนะครับ มันมีทั้งหมด สิบเก้า แบบ หรือมากกว่านั้นไม่รู้ แต่ว่าที่นับดูแล้วก็ลองสร้างดูอ่ะ มันมีทั้งหมด สิบเก้า แบบนะครับเนี่ย มันกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเลยแหละ เมื่อเอามาเรียงกันแล้วนะครับ แล้วมันก็มีของหลายอย่างที่มันน่าสนใจ แต่ข้อเสียก็มี เออ ข้อเสียก็มีนะ สำหรับพี่พีเองก็รู้สึกว่ามันไม่สามารถต่อเติมใดๆได้ในบ้านหลังนี้นะครับ นอกจากประตูเนี่ย ประตูเนี่ยเขาเหลือไว้ให้เราใส่นะครับ ประตูนี้พี่พีเป็นคนเอามาใส่เองนะฮะ คือเขาจะเหลือประตูโล่งๆไว้ แล้วที่มากกว่านั้นนะครับ เราก็ไม่สามารถตกแต่งต่อเติมใดๆได้เลย หรือว่าจะวางสิ่งของที่มันเคยวางบนผนังได้อะอย่างเช่นจะให้ดู ตัวนี้พี่ลองคราฟมาดูนะฮะ มันเป็นไฟติดผนังใช่ไหมเนี่ยคบเพลิงติดผนังนะครับ เห็นไหมมันไม่สามารถวางได้นะครับ หรือจะเป็นตัวอื่นก็ตามทีนะฮะ จะให้ดูนะครับ เช่นเป็นอ่ะเป็นตัวนี้นะครับ แผ่นไม้เนี่ยเราเคยวางได้ใช่ไหมเราอยากจะต่อทำชั้นสองหรือว่าจะทำชั้นลอยวางของแบบเนี้ยก็ไม่สามารถทำได้นะครับ คือมาแบบไหนก็แบบนั้นใส่ได้เฉพาะประตูเท่านั้นนะฮะแล้วก็อะไรอีกอะเออมันสามารถเก็บได้น้องมันสามารถเก็บได้นะครับ อย่างเช่นมันเป็นแบบเนี้ย เราขี้เกียจแล้วเราอยากย้ายบ้านแล้วเราก็สามารถเก็บได้นะครับ กด R ค้างแบบนี้หรือว่า E ส่วนใหญ่จะใช้ E เนาะแต่ว่าพี่ตั้งเป็น R นะครับ เราสามารถเก็บได้ทำลายได้ เราก็เลือกที่จะเก็บก็ได้ครับผม แบบนี้ เก็บมาประตูจะหายไหมเนี่ยลองดิพอพี่ใส่ประตูไปนะครับ เอาประตูไดโนเสาร์ใส่ไป อืด ตึ๊บเก็บดิปึ๊บโอเคเรียบร้อยฮะ ประตูอยู่ไหม หรือประตูก็พังไปด้วย ประตูก็พังไปด้วยครับผม เพราะฉะนั้นก็ถ้าเสียดายของก็พังประตูไปด้วยก็ดีนะฮะ โอเค บ้านแบบที่หนึ่งผ่านไปครับผม มันไกลมากครับผมถึงขนาดต้องว่า <laughs> ต้องขี่ขี่ม้าพาชมเลยทีเดียวเชียวนะฮะ เอาไปลูกไป แบบที่สองนะฮะ นี่แบบสองมันคืออะไรก็ไม่รู้ว่ะ มันเป็นเป็นเหมือนกับของตกแต่งเฉยๆอะเออเดี๋ยวมันไม่มีประตูเข้านะครับ อันนี้คือแบบที่สองที่พาดูนะฮะ ทุกอันจะมีเลือดเป็นแสนเลยนะน้อง คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังง่ายนะฮะ เอออันที่สามนี่น่าสนใจนะ เหมือนกับบังกะโลนะครับ บ้านพักตากอากาศริมทะเล ใครที่จะมีโครงการที่จะทำธุรกิจนะครับ พี่ก็แนะนำเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะ อืมเนี่ย เขาเหลือประตูไม่ให้ใส่อย่างที่บอกนะครับ เราก็เลือกได้เป็นประตูไม้ประตูหิน นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้ ก็เอาเตียงมาวางอะไรวางก็สามารถจะต้อนรับลูกค้าได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะทำรีสอร์ทหรือว่าอะไรก็ติดต่อมาได้ทางช่อง PattaP นะครับ เอาละนี่คือแบบที่สามนะครับ ก็จะเล็กลงมาหน่อยเนาะ ก็คิดเขาตามราคาแล้วกันนะน้องนะอย่าโกงราคาแล้วก็อย่าลืมบอกต่อด้วยนะครับ ว่ามาดูจากคลิปนี้นะฮะ ให้มาซื้อได้จากที่นี่เลย นี่แบบที่เท่าไหร่แล้วแบบที่สี่แล้วเนาะ โอเค พี่จะไม่บอกว่าแบบที่เท่าไหร่ละกัน เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะลืม <laughs> จะลืมแน่ๆแหละว่าถึงแบบที่เท่าไหร่แล้ว ส่วนอันนี้นะครับผมน่าจะเป็น เป็นลักษณะเหมือนกับหอคอยที่เอาไว้ส่องสัตว์อ่ะเออมันหอดูดาวหอส่องสัตว์ประมาณนั้นนะฮะ อ่ะขึ้นลำบากนิดนึง หรือว่าเอาไว้จับสัตว์ก็ได้เนาะแต่มองไปข้างล่างลำบากว่ะ มองไม่เห็นว่ะกระโดดลงไปเลยแล้วกัน โดดลงมาเลย โอเคฮะ แบบต่อมานะครับ จะเป็นลักษณะหิน เออ ตัวนี้มันจะเป็นไอ้นี่น้อง เป็นที่จับสัตว์ เออ คือเหมือนกับว่าเราต้องใช้อาเจนทวิตนะครับผม หรือว่าสัตว์เป็นที่เป็นนกอะที่มันคีบสัตว์อื่นได้อะ เอามาปล่อยไว้ในนี้ แล้วก็จับประมาณนั้นนะ เพราะว่าเท่าที่เห็นนะมันไม่มีประตูใหญ่สำหรับเอาสัตว์เข้ามานะครับ โอเค แบบต่อไป เป็นลักษณะเหมือนอะไรไม่รู้อะน้อง คือมันเป็นอันเดียวกันนะเนี่ย ข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ย มันคืออันเดียวกันนะครับ อันเดียวกัน แล้วมันก็ทำมาเป็นเหมือนกับ เหมือนกับหอไว้จับสัตว์เหมือนกัน พี่ว่าน่าใช่นะ ซึ่งก็เหมือนกับโครงสร้างที่มันถูกสร้างไว้ไม่เสร็จอะ เห็นไหมแดดแดดจ้าไปปะ โอเคแบบต่อมานะครับก็จะเป็นแบบนี้ใครสนใจแบบไหนนะครับก็ลองไปเอา mod นี้มาลงดูได้มาเออมาทำดูด้วยตัวเองนะฮะของที่ใช้ก็ก็เยอะพอสมควรนะแต่ก็ไม่เยอะขนาดเท่าสร้างบ้านจริงๆอะครับอย่างเช่นถ้าบ้านหลังนี้ก็อาจจะประมาณเท่าไหร่อะสามพันมั้งของที่ใช้ craft นะครับอย่างไม้สามพัน thatch หนึ่งพันไฟเบอร์ห้าร้อยประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับการที่เราไป craft ทีละชิ้นทีละชิ้นน่ะเยอะกว่าแน่นอนนะฮะ แบบต่อมา เอออันนี้น่าจะเป็นที่จับสัตว์อีกเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีทางขึ้นเหมือนกันแต่เป็นแบบไม้ แบบไม้นี่ก็จะมีเลือดอยู่ที่หนึ่งแสนเห็นไหม เลือดเป็นแสนเลยนะเออมันไม่พังง่ายๆนะฮะ เป็นแบบไม้นะครับ ส่วนอันนี้เข้าใจได้แน่เลยแหละต้องเป็นที่จับสัตว์แน่นอนครับผมก็คือลาก สัตว์เข้ามาในนี้ใช่ปะล่ะเนี่ยอย่างลากกริฟฟินหรือลากสัตว์อะไรก็แล้วแต่นะครับอินโดมินัสเล็กก็ลากเข้ามาได้ แล้วก็ไปปิดประตูซึ่งเราจะต้องติดตั้งประตูนี้เองนะเดี๋ยวพี่มีประตูติดมาอยู่ จะลองติดให้ดูนะครับ ลองติดดิ เนี่ยประมาณนี้นะฮะเห็นปะ โอเคนะครับ <coughs> หน่อยขออภัยฮะ อันนี้ก็เหมือนกันแต่เป็นบ้านแบบมีระเบียงนะครับอันนี้น่าจะแพงขึ้นมาหน่อย ไม่แน่ใจเลยนะครับว่าทำสีได้หรือเปล่าใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยละกันแล้วจะบอกว่าบ้านสองหลังนี้มันถูกแยกกันนะมันคนละอันกันนะแต่พี่ว่าวางซ้อนไปเฉยไงเผอิญว่าน่าจะวางตอนวางไม่ได้ระวังนะครับ ก็เลยวางชนกันไปนิดนึงเกยกันไปนิดนึงเออ หลังนี้ก็น่าสนใจนะฮะ เออมีระเบียงข้างหน้านะครับแล้วก็มีสองชั้น แต่พี่รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องมีสองชั้นอะ เพราะว่าเราเล่นเกมนะไม่ใช่บ้านจริงๆไงที่เกียจวิ่งขึ้นวิ่งลงอะน้อง นี่ไฮไลท์อะที่รู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือเนี่ยตัวเนี้ย เออคราฟตัวนี้ดีกว่าแล้วก็ปลูกผักอย่างนี้เนาะจะได้โตเร็วนะครับถ้าสำหรับน้องที่ไม่ได้ปรับคูณเยอะอะแต่ล่าสุดพี่ปรับคูณเป็นเก้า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 นะ <laughs> ไอแปลงผักอะไออะไรวะ Growth Crop Speed นะครับเออปรับตรงนั้นอะเวลาจะเข้าเซิร์ฟอะเป็นเก้าเก้าเก้านี่คือแบบคือมันโตเร็วมาก <laughs> หันหลังมาหันกลับไปอีกทีนี่คือโตแล้วครับครบหนึ่งร้อยห้าสิบผลที่มันจะปลูกให้ได้แล้วพวกส้มพวกมันฝรั่งอะนะ เอาแบบต่อมาก็จะเริ่มใหญ่มาแล้วครับเริ่มใหญ่มานิดนึงเหมือนกับเริ่มแบบโอ้เริ่มเป็นคนรวยอะบ้านคนรวยแล้วนะครับมีสองชั้นสามชั้นประมาณนี้ไม่ได้พาดูละเอียดเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับคลิปรีวิว mod พี่ก็ไม่อยากให้มันเกินสักแปดนาทีสิบนาทีประมาณนั้น เอาละครับเฮ้ยอันนี้เหมือนจะสวยว่ะ เออใช้ได้นะอันนี้นะ ข้างบนจะเป็นกระจกนะครับถ้าพังคือพังทั้งหลังนะเพราะทั้งหลังเนี่ยมันคือหนึ่งชิ้นนะครับมันไม่ใช่แบบพังแถบใดแถบหนึ่งเหมือนกับเวลาเราสร้างบ้านด้วยตัวเอง อันนี้สิหลังมาเริ่มแล้วก็ดูแบบโอ้โห มันไม่ใช่บ้านแล้วเนี่ยมันคือสำนักงานเลยแหละ ตั้งเป็นสำนักงานเป็นบริษัทได้เลยนะฮะเนี่ย ดูดิ มีแบ่งซ้ายขวานะครับทำเป็นโรงงานได้เลยแล้วก็มีเป็นแบบ greenhouse อ่ะ เป็นโรง greenhouse นะฮะฝั่งนี้จะเป็นห้องผู้จัดการไง ห้องกระจกนะครับหรือจะปลูกผักก็ได้ นานแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่หมดอีกวะ เยอะมากน้องเยอะมาก อันเดียวกันใช่ไหมเนี่ย อันเดียวกันนะครับ อ่ะ ต่อไปดีกว่า เฮ้ย อันนี้ อันนี้สวย นี่สวย เออ อันนี้สวยเนี่ย ดูดิ เฮ้ย ดูดิ มันมีรั้วน่ะ มันเหมือนกับ คือเหมือนกับอะไรวะ สำนักฝึกอะไรสักอย่างอ่ะ เออ เคยดูหนังจีนปะ คือเข้าไปมีประตูก่อน แล้วมีเขียนป้ายสำนักอยู่นะครับ เข้าไป ข้าขอฝากตัวเป็นศิษย์ ข้าจะคุกเข่าที่หน้าประตู แบบนี้ ถ้าท่านไม่ให้ข้าเป็นศิษย์ ข้าจะไปไปไหน ดูหนังจีนเยอะไปปะเนี่ย <laughs> ไปดูด้านในครับ เนี่ยใช้ได้นะ ใช้ได้ แต่ใจอยากทุบแม่งออกเลยเนี่ย ทุบออกไปเลย แล้วเป็นหลังคาสูงไปเลยอย่างเดียวนะครับ ข้างหลังนี่ก็ปลูกผักเนาะ เออ พอดีเลยอ่ะเนี่ย เนี่ยทำครัวเอยปลูกผักเอยข้างหลังนะครับ ด้านนี้ก็เป็นวางพวกโต๊ะสมิธตี้ วางโต๊ะคราฟนะครับ เออ ชั้นสองก็มีก็ได้ เพราะว่าเนื้อที่มันก็ใหญ่อยู่ โอ้มีสามชั้นเลยนี่หว่า โอ้ยมีสามชั้นเฮ้ย สูงว่ะ อันนี้สูงว่ะ เออว่ะสามชั้นนะครับ ชั้นที่สามนี่ ไม่รู้ไปทำอะไรเหมือนกัน ไม่มี เออ ไม่ไม่สวยอะ มันก็เยอะไปหน่อยเนาะสำหรับการอยู่คนเดียวนะครับ พี่ชอบหลังที่มันพอดีพอดี แล้วไม่มีทางออกไม่มีทางกระโดดลงเลยอะต้องลงข้างหน้าอย่างเดียวเหรอ เออมันเหมือนคุกเลยอะ โอเคครับผมหลังนี้ก็ถือว่าสวยนะ ถ้าชอบชอบหลังนี้ที่สุดครับผมลองมาก็จะเป็น greenhouse ตัดสินใจเร็วไปหรือเปล่า ก่อนที่จะเจอหลังนี้ นี่ดูหลังนี้ดิ หลังนี้น่าจะเป็นบ้านแบบ แลดูเป็นเหมือนกับโรงเตี๊ยมอะ โรงเตี๊ยมปิดที่มีแบบว่า มีเรียกว่าอะไรวะ มีสาวๆอะเออ ไม่รู้เรียกว่าอะไร เนี่ยข้างในครับผม มีชั้นสอง เสี่ยวเออร์เสี่ยวเออร์เอาอันนี้มาหน่อยเด้ ขอเหล้าหนึ่งจอก โอเคประมาณนี้นะครับ ไปดูหลังถัดไปกันครับผม พี่พูดอะไรที่มันเลื่อยเปื่อยก็ <laughs> ขออภัย <laughs> ก็คือเราทำแบบนี้เราก็ต้องพูดให้มันพูดต้องพูดอะต้องพูดไปเรื่อยนะครับ ถ้ามันไปเรื่อยเกินไปก็จะตัดออกแล้วกัน หมดแล้วยัง เอาหมดแล้วโอ้ยดีใจยังเลย <laughs> นึกว่ายังไม่หมด โอเคครับผมก็เป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวจะขี่ม้าให้ดูอีกทีหนึ่งมุมสูงนะครับ ว่า สนใจแบบไหนเผื่อใครยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ เออลืมบอกเลยว่าทั้งหมดนี้นะครับผมเรา ลง mod มาแล้วเราจะต้องไปเรียน Engram นะครับ Engram ก็จะอยู่ที่เลเวลที่หนึ่งเลยเห็นไหมโต๊ะตัวนี้นะครับ ทุกอย่างจะต้องเกิดจากโต๊ะตัวนี้นะ Premade Structure Bench เนี่ยนะฮะ คือเป็นโต๊ะครับบ้านสำเร็จรูปนี้แหละ แล้วที่เหลือนะครับ ก็ต้อง craft มา ใครสนใจแบบไหนก็ craft แบบนั้นนะครับ ซึ่งใช้แต้ม Engram แค่ หนึ่งแต้มนะครับหนึ่งแต้มเนี่ยบ้านหลังเนี้ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าบ้านหลังใหญ่มันใช้มากสุดเท่าไหร่นะ มันจะมีเลเวลหนึ่งนะครับ แล้วมาเลเวลห้าแล้วก็เลเวลสิบ อันนี้ก็บ้านหลังใหญ่ปะ เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ ที่เราดูกันเมื่อกี้นี่คือเลเวลห้าแล้วก็มีอีกทีหนึ่งที่เลเวลสิบนะครับ นี่อันนี้ไงใช้คริสตัลหกร้อยไฟเบอร์สองร้อยเก้าสิบสามนะครับ แล้วก็ metal ingot ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด stone หนึ่งหมื่นเก้าพัน thatch นะครับเจ็ดพันหกร้อยแล้วก็ wood หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยนะครับ ก็สมเหตุสมผลนะ พี่ว่าไม่มากไม่น้อยนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ mod นี้ ถ้าใครสนใจก็จัดไปครับ โอเคครับผมวันนี้ก็มารีวิว mod บ้านสำเร็จรูปนะครับ ที่มีชื่อว่า Premade Structure แล้วถ้า mod ต่อไปจะมี mod อะไรมานำเสนออีกนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยล่ะสำหรับวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลย ขอให้เป็นวันดี สวัสดีครับวู้ฮู้ฮู้ไปวู้ฮู้ฮู้